เราเป็นญาติกันนะเบนนะ นายทำแบบนี้ไม่ได้นะ กูว่าอย่างนั้นแหละ เอาอีกรอบนึง สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม BEN 10 A Day with Gwen นั่นเองนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย แล้วก็แน่นอนอย่าลืมโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ เพราะว่าช่อง JOETH ช่องนี้ไม่ได้เปิดรายได้นั่นเองนะ อย่าลืมโดเนทที่เว็บปลาทองด้วยนะ จะได้มีเกมสนุกๆแบบว่าเกมจีบสาวมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมมันเองนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเล่นเกม Gwen A Day with Gwen นี่แหละนะฮะ ไม่ใช่สิ A Day with Gwen นะฮะ ก็คือ 1 วันกับ Gwen นั่นเองนะ ก็คือเราสามารถจีบเธอได้นั่นเองนะใน 1 วันนะฮะ พอเราเปิดเกมมานะ เราก็จะสามารถเลือกโหมดได้เลยนะ ก็คือเราสามารถเลือกโหมดแบบให้เกวนนะหลงรักเราได้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยนะฮะ <laughs> ก็แล้วแต่ระดับนะฮะ แต่ว่าผมแนะนำให้เราเล่นระดับแรกแล้วกันนะ เพราะว่าระดับแรกนี่มันก็จะคล้ายๆแบบเจอเกวนในครั้งแรกนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเจอฉาก CG เลยก็ตอบไป2ข้อนี้นะฮะ เธอให้ทุกคนก็จะได้ดูทุกฉากของเกวนนั่นเองนะฮะ นี่พอเราเปิดเกมมาครั้งแรกนะฮะ ไอ้เกวนนะฮะ เกวนนะมันจะรู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะฮะ พระเจ้าช่วยเนี่ยมันยังไม่เที่ยงเลยเนี่ย นายปลุกฉันทำไมเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ปลุกเลยนะเนี่ย โอ้ก็คือมันเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองนะ ตอนนี้คุณปู่ไปไหนก็ไม่รู้นะ พอดีเขาไม่ได้กลับมาแต่เช้าแล้ว อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ไม่ใช่สิ ทางสะดวกแล้วนะ คุณปู่ไม่อยู่นะฮะ <laughs> เราอยู่กับเกวนแค่2คนนะเนี่ย เราจะคุยอะไรกันดีเนี่ย อ่ะ ก็ โอ้โห แต่ละคำถามนะ บอกว่าโคตรจะจีบสาวเลยนะ อันแรกนะฮะ ก็คือ ขอให้เธอ ทำอะไรกับเราบางอย่างนะ ส่วนอันที่2นะ จินตนาการว่าคุณปู่นี่อาจจะ <laughs> ชอบเราก็ได้อะ แบบว่าแปลแบบสุภาพสุภาพนะฮะ <laughs> ทำไมคำถามมันโหดจังเลยวะเนี่ย อันนี้ก็คือถ้านายอยู่คนเดียวนายจะทำอะไร บอกฉันได้ไหมว่าฉันน่ารัก เอ้ย บอกเธอว่าเธอน่ารักแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เธอก็หน้าแดงเลยนะฮะ จริงเหรอ นายเอาคำนี้มาจากไหนเนี่ย พระเจ้าช่วย หยุดเลยนะ นายทำตัวแปลกๆนะวันนี้นะ อย่างไรก็ตาม วันนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่เนี่ย อย่างไรก็ตาม เรามีแค่2คนใช่ไหม เดี๋ยวเรากินพิซซ่ากันไหม พอดีมันมีอยู่ในตู้เย็นน่ะ เราก็ไปเอามันใส่ไมโครเวฟนะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มโซดาด้วย ถ้านายต้องการนะ พอดีคุณปู่น่ะ เขาไม่ชอบกินอะไรที่มันสุกๆใช่ไหมสิ พอดีคุณปู่น่ะทำให้มันไม่สุกน่ะ เราก็ต้องไปทำเองนะ ก็คือมีพิซซ่าอยู่ เราจะต้องไปอุ่นก่อนนั่นเองนะ นี่ โอเค และทีนี้ถ้าเวลาผ่านไปเหรอเราจะต้องช่วยกันนะเราจะทำอะไรกันดีแหละขนาดนั้นเชียวแล้วเนี่ยกูจะทำอะไรกับเกวนเนี่ย อันแรกนะก็คือเล่นวิดีโอเกมกับเธอดูหนังกับเธอนะดูหนังอะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้บอกว่า เราจินตนาการว่าเรากลับไปนอนบนเตียงดีไหม เรากินวิสกี้ของคุณปู่ไหมอันนี้จีบเธอเลยนะหรือว่า เอาเรื่องที่มันเกี่ยวกับโรแมนติกดีกว่านะ <laughs> โคตรเกรียนเลยวะถ้าเราตอบข้อนี้น่าจะจบเกมเลยนะเนี่ยผมคิดว่านะเรา เอาสั้นๆแล้วกันเราเลือกไปเล่นเกมกับเธอแล้วกันนะเพื่อจะทำให้คลิปเรายาวขึ้นนิดนึงนะฮะเพราะว่าเกมนี้เล่นง่ายมากนะฮะเพราะว่าเราสามารถเลือกทำอะไรกับเกวนก็ได้นะเหมือนเกมนี้มันก็ เป็นเกมแบบจีบสาวแบบเอา CG แบบยัดให้เราเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็อะไรเนี่ย ฉันชอบเล่นเกมซูโม่น่ะแต่ฉันไม่ค่อยที่จะชนะเท่าไหร่นะถ้านายเล่น <laughs> โอ้โหคุณบาสด้วยถ้านายเล่นชนะนี่ฉันจะให้รางวัลแก่นายนะ ดูเหมือนว่าจะมีแต่เกวนนะที่คุยกับเรานะเหมือนเราจะไม่ได้ค่อยพูดกับแกนะหรือว่ามันเป็นบทสนทนาที่มีแต่เกวนเท่านั้นที่คุยกับเรานะเนี่ย จะบ้าเหรอเนี่ยถ้านายชนะฉันอีกครั้งนี่ฉันยอมเป็นของนายเลยก็ได้นะ <gasps> ขนาดนั้นเชียวเหรอเกน อันนี้ก็ชนะเธอเมื่อเรามีโอกาสนะอันนี้ปล่อยให้เธอชนะนะฮะอันนี้ก็คือโกงเธอเพื่อจะชนะ เราเลือกข้อนี้แล้วกันนะดูเหมือนเป็นคนดีนะปล่อยให้เธอชนะไปนะฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอุ้ยตกใจหมดนึกว่ามี CG พุ่งขึ้นมา อ๋อเกบอกว่าตั้งใจเล่นหน่อยสิตอนนี้ฉันชนะง่ายเกินไปนะเนี่ยมันดูทะแม่งทะแม่งนะเนี่ยฉันสังเกตว่า มันชนะง่ายเกินไป อะไรเนี่ยนายนี่เล่นไม่ดีเลยนะ อะไรเนี่ยเทนนี่สันเทนนิสันเบนเทนนิสันนะ <laughs> ทำไมผมต้องไปแปลเป็นเทนนิสันด้วยมันเป็นชื่อของเบนเทนไม่ใช่เหรอ เอาวันนี้แล้วกันนะนายอย่าหัวดื้อแล้วกันนายพยายามเล่นอีกรอบนึง อ๋อเราไม่สามารถกดข้อนี้ได้แล้วเราสามารถเล่นเกมกับเธอได้อีกครั้งหนึ่งนะเฮ้ยเราแบบนี้เลยแล้วกันเราลองจีบเธอดิ นี่ เฮ้ยขอบคุณอ้าวทำไมเธอบอกว่าขอบคุณวะเดี๋ยวกันนะ อ้าว จีบเธออ่ะมันบอกว่าขอบคุณเฉยๆนะฮะอ๋อนี่ไงได้แล้วนะแกบอกว่าเฮ้ย หยุดเลยตอนนี้ฉันรู้สึกอายนายแล้วนะ นั่นเองนะเราเอาอีกรอบนึง เอาจริงดิ <laughs> เราเป็นญาติกันนะเบนนะนายทำแบบนี้ไม่ได้นะกูว่าอย่างนั้นแหละเอาอีกรอบนึง เฮ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย ให้มันน้อยๆหน่อยเนี่ยวันนี้นายดูแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะ โอเคเอาวิสกี้ให้เธอกินหน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้ไม่ได้นั่นมันของคุณปู่นะเอามันกลับไปอ้าวซะงั้นเชียวเฮ้ยแต่ว่าสามารถอันนี้เริ่มต้นดื่มเลย อันนี้ทำให้เธอดื่มนะอันนี้ก็อ๋อบอกแค่ล้อเล่นนะ เราลองกระดกเลยทำได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคุณปู่เห็นนายจะเสียใจ โอเค เราไม่ดื่มแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบให้เราดื่มมันเองนะฮะ หุ้ย เกมนี้มันก็เล่นได้ยาวเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครเล่นไปปิ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ แล้วก็เลือกแต่คำถามที่ เข้าหาตัวเกวนนะฮะ มันก็จะจบเกมไปเลยนะ <laughs> ก็คือถ้าเราจบเกมมันก็จะได้เจอฉาก CG นั่นแหละนะ เอาง่ายๆนะฮะ อันนี้ลองเลือก โรแมนติกแบบอื่นนะ อุ้ย เดี๋ยว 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 พาเธอไปข้างนอก ให้เธอถอดเสื้อออก <laughs> ให้เธอถอดกางเกงออก <laughs> โอ้โห แต่ละอัน อันนี้พาเธอออกไปข้างนอกแล้วก็ถอดกางเกงด้วยนะ อันนี้ก็คือจัดลุยเกวนเลยนะ เดี๋ยวเรากลับ comeback กลับไป มันไม่ดี <laughs> แม่งโคตรโหดเลยคำถามนะฮะ อันนี้ก็ อย่างที่นายคิดแหละ เราจะเล่นเกมอีกรอบใช่ไหม อ๋อ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ดูหนัง มาพูดผิด ดูหนังแอคชั่นโรแมนติก ดูหนังผี ดูหนังที่ น่ากลัวนะ หรือว่าไม่สะอาดเท่าไหร่ หนังขยักขยงนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ หนังโรแมนติกแล้วกันนะ ว้าว นายเลือกหนังได้ดีมากนะ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เป็นเทนนิสัน นายล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย นายต้องการดูหนังแบบนี้จริงๆเหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันดูหนังเรื่องแวมไพร์รักกันนิรันดร์น่ะ ไม่มีใครดูหรอกนะ คุณปู่ของฉันก็คงไม่ดูหรอกนะ เอาล่ะ ดูเหมือนว่า ไอ้พิซซ่าที่เวฟอยู่ใน ไมโครเวฟน่ะ มันเริ่มที่จะได้แล้วนะ เราเอามันมากินดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เยดโด กูเล่นมาได้ไกลเฉยเลยว่ะ ก็คือตอนนี้มันเอาอาหารมากินแล้วนะฮะ อ๋อ อันนี้สามารถ บอกรักได้เลยว่ะ ลองดูสิ ฮะ ว่ายังไงนะ นาย เฮ้ย เมื่อกี้เราบอกรักเกวนไปนะ เกวนก็บอกว่า อด เดี๋ยวก่อนนะ นายบอกรักฉันเลยเมื่อกี้น่ะ แม่ฟังดูทะแม่งทะแม่งนะเบน แต่บางทีฉันก็ คิด ว่าภายหลังแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวเกวนเริ่ม <laughs> เกวนเริ่มที่จะ ตาลอยแล้วตอนนี้นะฮะ โอเค อะไรเนี่ย นายควรเล่าเรื่องตลกให้ฉันอีกหน่อยนิดนึงได้ไหม อ๋อ โอเค เราก็พาเธอดูหนังอีกรอบหนึ่ง นายจะดูหนังอะไรล่ะ มีไอเดียอะไรไหม เราอาจจะต้องดูหนังที่มัน น่ากลัวดูหน่อยสิเป็นยังไง นายชอบดูหนังแบบนี้ใช่ไหม มีเรื่องเด็กผีเหรอ เด็กผีที่มันฆ่าอยู่ในเมืองเล็กๆ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ผมตอบมั่วไปเลยแล้วกันนะฮะ เอาดูเหมือนว่าเป็นจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อ้าว ยังไม่จบเลยเนี่ย อ๋อ โอเค ก็ง่ายๆนะ ตอนนี้ก็ใกล้จบเรื่องแล้วล่ะนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องกดตรงนี้นะ option นะฮะ แล้วก็ลอง <laughs> ให้เธอ กดตรงนี้ดูนะ อุ้ย โอเค รู้สึกว่าผมจะสามารถเล่นจบเกมได้แล้วนั่นเองนะ ก็คือเราสามารถเลือกข้อต่างๆกับเกวนได้เลย และเราก็จะได้เจอฉาก CG ต่างๆภายในเกมนี้นั่นเองนะ ก็ลองไปเล่นดูนะฮะ ชื่อเกมก็ A Day with Gwen นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเกมจีบสาวหนุกๆนะเดี๋ยวผมเอามาแนะนำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็อย่าลืมโดเนทกันด้วยนะ จะได้แนะนำเกมจีบสาวกันเยอะๆนั่นเองนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม